เดี๋ยวจะสาธิตการใช้เคี่ยวกระชากทางปาล์มนะครับ และนี่เลี้ยวปาล์มมันขึ้นไปทางนี้เราก็ต้องกระชากมาทางนี้เพื่อ ความปลอดภัยในการทำงาน นะครับตอนปาล์มมันยังไม่ไม่โตมากเราจะตัดสี่สิบห้าองศาการไม่ มันลำบากเราเราก็ต้องตัดเกือบเกือบเก้าสิบองศาอะไรนะครับ เคี่ยวต้องแนบลำตัวนะครับเวลากระชาก เกี่ยวนะ โอเคครับ เรียบร้อย